ขนส่งทางรถ ความเร็วที่ต้องแลก การขนส่งทางบกหรือ Land Transportation คือการเคลื่อนย้ายคนหรือสินค้า โดยใช้เส้นทางบนพื้นดิน เช่น ถนนและรางรถไฟ ผ่านพาหนะต่างๆ ไม่ว่าจะรถบรรทุก รถยนต์ รถจักรยานยนต์ หรือรถไฟ การขนส่งทางบกคือหัวใจหลักของระบบโลจิสติกส์ เพราะสามารถเชื่อมต่อทุกโหมดการขนส่ง ทั้งทางเรือ รถ รถไฟ และเครื่องบินได้สะดวกที่สุด ซึ่งรูปแบบของการนำเข้าสินค้าจากจีนมาไทย ผ่านการขนส่งทางรถ คือรูปแบบที่ได้รับความนิยมมากที่สุด โดยขนส่งทางรถหรือ Road Transportation เป็นการเคลื่อนย้ายสินค้าผ่านเส้นทางคมนาคมบนถนน โดยใช้พาหนะ เช่น รถบรรทุก หรือรถหัวลาก ซึ่งเส้นทางการขนส่งสินค้าจากจีนมาไทย มีหลายรูทด้วยกัน ตัวอย่างเช่น รูท 9 หรือเส้นทางหมายเลข 9 คือหนึ่งในระเบียงเศรษฐกิจลุ่มแม่น้ำโขง หรือ GMS Economic Corridor ที่ใช้สำหรับการขนส่งสินค้าทางบก เชื่อมต่อระหว่างจีน เวียดนาม ลาว และไทยเข้าด้วยกัน และรูท 12 หรือเส้นทางหมายเลข 12 คือเส้นทางเช่นเดียวกับรูท 9 แต่สั้นกว่าในบางช่วง และมักถูกเลือกใช้สำหรับสินค้าจากกวางซี หรือจีนตอนใต้ โดยจะใช้ระยะเวลาเฉลี่ย 4-8 วัน เร็วกว่าขนส่งทางเรือ 7-15 วันโดยประมาณ จะเห็นได้ว่าการขนส่งสินค้าทางรถมีข้อได้เปรียบในด้านความรวดเร็วมากกว่าการขนส่งรูปแบบอื่น นอกจากนี้ยังมีข้อดีอื่นๆ เช่น ไม่ต้องรอโหลดสินค้าเหมือนการขนส่งทางเรือและรถไฟ มีความยืดหยุ่น สามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางตามสภาพจราจรได้ รวมถึงสามารถส่งถึงหน้าบ้านหรือคลังสินค้าได้แบบ door to door เหมาะกับสินค้าหลากหลายประเภท ทั้งพัสดุขนาดเล็ก ของสด อาหารแช่แข็ง หรือสินค้าอุตสาหกรรม จะเห็นได้ว่าการขนส่งทางรถมีข้อดีในด้านความรวดเร็ว และความยืดหยุ่น อย่างไรก็ตามนั้นแลกมาด้วยต้นทุนต่อหน่วย สูงกว่าการขนส่งทางเรือ โดยเฉพาะการส่งสินค้าในจำนวนมาก หรือระยะไกลมากๆ รวมถึงไม่สามารถบรรทุกสินค้าที่มีน้ำหนักมาก และมีขนาดใหญ่ได้ อีกทั้งยังมีความเสี่ยงต่อความล่าช้าจากการจราจรติดขัด อุบัติเหตุ หรือสภาพอากาศ ที่อาจส่งผลให้สินค้าเกิดความเสียหายได้ เรียกได้ว่าขนส่งทางรถคือความเร็วที่ต้องแลกนั่นเอง ดังนั้น รูปแบบการเลือกขนส่งที่เหมาะสม ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรวดเร็ว หรือต้นทุนค่าขนส่งเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมในหลาย ๆ ด้าน ทั้งขนาดและน้ำหนักของสินค้า ประเภทของสินค้าที่เหมาะสมกับการขนส่งแต่ละรูปแบบ และอัตราค่าขนส่งที่คุ้มค่า เช่น หากเป็นสินค้าประเภทเสื้อผ้าแฟชั่นที่อัปเดตเทรนด์กันไวมาก ๆ ขนาดไม่ใหญ่ ไม่เสี่ยงต่อการเสียหาย รูปแบบการขนส่งทางรถก็จะเหมาะสมมากกว่า ในขณะที่สินค้าประเภทเฟอร์นิเจอร์ที่มีขนาดใหญ่ มีน้ำหนักมาก ง่ายต่อการเสียหาย รูปแบบการขนส่งทางเรือก็จะตอบโจทย์มากกว่านั่นเอง CTW CARGO ผู้นำด้านการบริการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย
CTW CARGO.